ก็สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพ เช้านี้ก็มีงาน service หนึ่งคันนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเวลาขับเวลาอะไรเนี้ย มีเสียงดังกุกกักกุกกักนะครับผม ก็ทำการตรวจเช็คดูแล้วนะ ก็นี่ครับเจอลูกหมากล่างนะครับผม ลูกหมากล่าง เนี่ย นี่นะครับ ลูกหมากล่างเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ มันจะหลุดอยู่แล้วนะครับผม นี่นะ แบบนี้ครับ เสียงดังกุกกักกุกกักนะครับผม นะดียังไม่หลุดนะ นี่ฮะ นี่ช่างไก่กำลังดำเนินการถอดฝั่งขวาอยู่นะครับ สวัสดีครับป๋า นี่ครับข้างบน โดดเรามาตีกลองโอ้โห เนาะ <laughs> เอาจำเป็นก่อนครับลูกค้าแจ้งว่าเอาที่จำเป็นก่อน เนื่องด้วยงบประมาณนะครับผม เรื่องของงบประมาณนะ จริงๆแล้วถ้ายกบนล่างได้เลยก็จะดีใช่ไหม แต่ลูกค้าแจ้งว่านะเอาที่จำเป็นจริงๆนะช่างเพิก นะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนเฉพาะ คู่ล่างไปก่อนเนาะช่างไกล นะเดี๋ยวบางทีถ้าเสียงมันอาจจะไม่หาย 100% นะครับผม จริงๆต้องเปลี่ยนนะทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ไม้ตีกลองนะลูกหมากปลายเหล็กด้วยนะครับ ไหนยังไกลลองขยับลูกหมากปลายเหล็กหน่อย ตัวปลาย นะ จริงๆก็แนะนำอยากให้ บอกให้ลูกค้าเปลี่ยนนั่นแหละนะ แต่ลูกค้าแจ้งว่า <laughs> ในเรื่องของเงินในกระเป๋านะ ฮะ เดี๋ยวจะไกลถอดนะ ทำการถอดอยู่นะครับไหนนะไกลลองโยกเข้าตะบนอีกที <laughs> นี่นะฮะจริงๆแล้วต้องยกเลยนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเราลองคุยกับลูกค้าอีกทีนะว่าจะยังไงอยากให้จบทีเดียวเลยไหม นะครับ โอเคครับผม ก็นี่นะครับเสียงดังกุกกักกุกกักนะครับ นี่เลยนะครับ ลูกหมากล่าง นี่ฮะนะฮะจะหลุดอยู่แล้วนะครับนี่
อ๋อมันแตกใช่ไหม อ๋อ
นะครับ นะ แต่ฝั่งลูกหมากปลายแหลกนะ แตก นะครับแต่ยังไม่หลวมเยอะนะแต่ก็ถือว่าหลวมพอประมาณ
อืม
เดี๋ยวฝั่งนี้มาสาวเอ็มมาถ่ายฝั่งนี้ นะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่เลย ฝั่งนี้ยิ่งหนักนะ
อ๋อนี่ อันนี้ยังมีเสียงนะเนาะ
อันนี้มัน หลวม เรียกว่าอันนี้ ประมาณ 80% นะครับจาก 100% นะ แล้วก็ไม้ตีกลองนะ นะครับหลวมนะ
อ
เดี๋ยวจะคุยกับลูกค้าว่าลูกค้าจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะแต่อันล่างต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ
ืม
จริงๆอยากให้เปลี่ยนลูกหมากปลายแหลกด้วย2ตัว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายช่างไกลถอด ให้เปลี่ยนลูกยางหูโช้คด้วยนะเพราะไม่มีแล้วนะครับ
ต้อง
มาคุยกันทีนี้
ไม่เห็น
ยังไง
อ๋อโอเค
เหลือเอี่ยวแค่ทีนี้แล้วลูกหมากปลายแหลกของมันร่วง ปกติพวกนี้มันต้องโยกจะค้าง จะไปซ้ายไปขวามันจะต้องอยู่ อย่างนี้อาการของไม้ตีกลองเนี่ย มันร่วงหมดแล้วเนี่ย บางทีคุณวิ่งมันก็ดัง เดี๋ยวผมห่างเฉพาะตรงนี้ ก็หลังจากที่ไปซื้ออะไรมานะครับ ช่างไก่ก็ทำการใส่อยู่นะครับฝั่งหนึ่งใส่เสร็จแล้วนะครับผม นี่นะ แต่ช่างเพิกไม่ได้ว่างถ่ายให้นะครับไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆได้ชม นี่ครับ นะครับก็ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนลูกหมากปลายแหลกไปเลยนะเพราะมันหลวม หมดแล้วนะครับผม นี่ช่างไก่กำลังใส่ ลูกหมากล่างนะครับ ส่วนลูกหมากบนลูกค้า ตังไม่พอนะ ลูกค้าบอกว่าขอเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวงวดหน้านะครับลูกค้าค่อยเปลี่ยน ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม นะครับ งาน service นะเดี๋ยวเอารถออกไปลองวิ่งกันว่าศูนย์ได้ไหมอะไรได้ไหมนะ ต้องตั้งอะไรหรือเปล่านะครับผม ไปกันครับ ก็ นะน็อตบันไดไม่แน่นนะเดี๋ยวทำการมันเสียงดังเอ็ดอัดเอ็ดอัดเดี๋ยวทำการขันให้ครับผม นะ มันจะมีน็อตเบอร์12อยู่นะตัววางที่ไม่ได้ใส่เนาะ